สวัสดีครับ ตอนนี้ เนี่ยครับออกแล้วครับ นี่นะครับผม กำลังออกนะครับผมใช้ไฟนะครับดงไฟนะครับฟักนี่นะครับเอาไว้ในตู้ผลไม้นะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็ผ่านไป วันหนึ่งนะฮะนี่ฮะ นี่นะครับมันก็จะออกมานะครับกำลังออกมานะครับออกมาเมื่อกี้นี่ผมกำลังกินข้าวเลยเสียงดังจี๊ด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 ผมก็เลยวิ่งมาดูนี่นะถ่ายไว้นะครับทุกคนอ่าอันนี้ผม ลองดูนะฮะเพราะว่าแม่ของเขาไม่ยอมฟักแล้วนะฮะ ผมก็เลยเออนี่นะครับผมก็เอามาฟักเองนะฮะ ใช้ไฟนะครับดวงไฟนี่นะครับ แล้วก็เราก็ใช้มือเนี่ยจับตู้ดูนะครับ นี่นะฮะ ถ้าตู้นี้มันร้อนเกินเราก็ปิดไฟไปสักสองสามนาทีแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่นะครับผมอันนี้นะฮะ นี่นะครับออกมาตัวแรกแล้วครับ เดี๋ยวเรารู้ตัวต่อไปนะครับว่ามันจะได้จะฟักได้สักกี่ตัวนะครับผม
เฮ้ย
นี่นะครับทุกคน
เฮ้ย
นี่นะครับ
ออกมาจริง
ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับว่าได้กี่ตัวกี่ตัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ นี่นะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับวันที่สองนะครับ อ่าเราเอาไก่มาทดลองไก่เมืองนะครับแม่ไม่ยอมฟักนะครับ ออกลูกแล้วครับตอนเช้าออกตัวหนึ่งตอนนี้ออกอีกแล้วครับเป็นสองตัวแล้วครับนี่นะครับ นี่นะครับ มองไม่ค่อยเห็น นนนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันเป็นตู้มองไม่ค่อยชัด มันโฟกัสไม่ได้อ่ะ นี่นะครับตอนนี้ออกสองตัวแล้วนะครับ นะครับแตกสองฟองแล้วนะครับ นี่นะครับได้ผลนะครับ เราใช้ ตู้นี้จะอุ่นๆนะครับ นี่นะครับใช้หลอดไฟนะครับ มันก็จะอุ่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อาจจะได้ทุกทุกฟองไหมนะเดี๋ยวเราจะมา ให้ดูกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ